ตอนที่ 1881 เมื่อรู้ว่าคนที่จะทดสอบเป็นนักปรุงยาคือหลิงฮั่น ความคาดหวังของทุกคนก็ลดลงไปกว่าครึ่ง หลิงฮั่นเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กันเชียว ปรมาจารย์ที่สายตาเฉียบคมบางคนสามารถมองออกอย่างแม่นยำว่า อายุของหลิงฮั่นนั้นยังอยู่ในช่วง 500 ปีด้วยซ้ำ ต่อให้ตั้งแต่เกิดมาหลิงฮั่นใช้ช่วงชีวิตทั้งหมดอยู่ในห้องเร่งกาลเวลาระดับสูงสุด เวลาที่เขาสามารถใช้ฝึกฝนได้ก็คือ 50,000 ปีเท่านั้น จะบอกว่าเพียงแค่ระยะเวลา 50,000 ปี ก็สามารถบรรลุเป็นนักปรุงยา1ดาวได้งั้นหรอ เรื่องเพ้อเจ้อแบบนั้น ใครเชื่อก็บ้าเต็มทีแล้ว แต่จะอย่างไรก็ตามการที่สุดยอดอัจฉริยะแห่งยุคอย่างหลิงฮั่นต้องการทดสอบเป็นนักปรุงยานั้น ได้ทำให้ใครต่อใครต่างรู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก จนต้องตามมาดู แม้แต่เหล่าผู้สืบทอดก็ไม่มีข้อยกเว้น หากจะบอกว่าใครที่รู้สึกตกตะลึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นดูเซียนหมิง หลิงฮั่นคิดอะไรอยู่กันแน่ ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัวของหลู่เซียนหมิง เจ้าที่สุดยอดในด้านศาสตร์วรยุทธ์ แล้วจะต้องการเป็นนักปรุงยาไปทำไม ถ้าหากหลิงฮั่นกลายเป็นนักปรุงยาหนึ่งดาวได้จริงๆแล้วก็ ผลกระทบที่ตามมาภายหลังจะยิ่งใหญ่มหาศาล นักปรุงยาหนึ่งดาวที่ยังอายุไม่เกิน 50,000 ปี พรสวรรค์ระดับนี้น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการที่หลิงฮั่นเอาชนะเจ้าชิงเฟิงได้เสียอีก เพราะในประวัติศาสตร์อันยาวนาน นักปรุงยาหนึ่งดาวที่อายุเพียง 50,000 ปีนั้นไม่เคยมีมาก่อน บารมีอำนาจของอัจฉริยะนั้น เพียงพอที่จะยึดครองเมืองวิถีโอสถให้อยู่ในฝ่ามือได้เลย ผู้สืบทอดคนใหม่ ด้วยพรสวรรค์ทั้งในศาสตร์วรยุทธ์และศาสตร์ปรุงยา ในอนาคตผู้สืบทอดคนใดกัน จะสามารถแย่งชิงตำแหน่งผู้ปกครองเมืองวิถีโอสถกับหลิงฮั่นได้ หลู่เซียนหมิงปวดหัวจนแทบจะระเบิดอยู่แล้ว ในตอนนี้เขาทำได้เพียงหวังเพียงอย่างเดียวว่าหลิงฮั่นจะทดสอบไม่ผ่าน เพราะไม่อย่างนั้นตัวเขาต้องกลายเป็นศัตรูกับหลิงฮั่นอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เขาหันไปมองฉินกู่ยี่ เจียวปังและอูกัน ทั้งสามคนเองก็หันมามองหน้ากันและกันเช่นกัน สายตาของทั้งสี่คนต่างแสดงออกไปในทางเดียวกันว่า จะยอมให้มีผู้สืบทอดคนใหม่เกิดขึ้นไม่ได้ โดยเฉพาะอัจฉริยะที่ราวกับสัตว์ประหลาดแบบหลิงฮั่นด้วยแล้ว เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแบบพวกเขา หลายขุมอำนาจต่างคาดหวังให้หลิงฮั่นสอบผ่าน หากหลิงฮั่นกลายเป็นนักปรุงยาได้จริงๆแล้วก็ เขาจะถือว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะทั้งในศาสตร์ปรุงยาและศาสตร์วรยุทธ์ และในอนาคตเขาจะกลายเป็นตำนานของเมืองวิถีโอสถอย่างแน่นอน หลิงฮั่นเข้าสู่ห้องหล่อเม็ดยา เพื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการเป็นนักปรุงยาอย่างเต็มตัว แน่นอนว่าเม็ดยาที่เขาเลือกหลอมก็คือเม็ดยาระงับวิญญาณจันม่วง ระยะเวลาในการหลอมเม็ดยาคือ3เดือน แต่โชคดีที่ห้องหลอมยาของการทดสอบเป็นนักปรุงยาก็คือห้องเร่งเวลา100เท่า เพราะฉะนั้นระยะเวลาการหลอมของหลิงฮั่นจึงลดลงมาเหลือเพียงแค่1วันเท่านั้น ท่ามกลางสายตาที่ทุกคนกำลังจับจ้องจากภายนอกห้องหลอม การเคลื่อนไหวของหลิงฮั่นนั้นได้ถูกเร่งให้เคลื่อนไหวเร็วขึ้น100เท่า แต่ถึงอย่างนั้นทักษะการขยับมือของเขาก็ยังคงดูนุ่มนวลและลื่นไหลเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ทำให้ผู้คนมากมายต่างอุทานออกมาด้วยความตกตะลึง ถึงแม้ใครหลายคนที่มาดูจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์การปรุงยา แต่จากมุมมองของพวกเขา การเคลื่อนไหวของหลิงฮั่นนั้น เปรียบได้ดั่งปรมาจารย์นักปรุงยาเฒ่าที่มากประสบการณ์อย่างแท้จริง ใบหน้าของหลู่เซียนหมิง อูกัน และผู้สืบทอดคนอื่นกลายเป็นบูดบึ้ง และรู้สึกได้ถึงลางร้าย บางทีหลิงฮั่นอาจจะผ่านการทดสอบได้จริงๆ ทั้งสี่รู้สึกหวาดกลัว ต่อให้ผู้สืบทอดใช่พวกเขาจะบรรลุเป็นนักปรุงยา2ดาวกันแล้ว แต่พวกเขาก็คงถูกรัศมีของหลิงฮั่นบดบังอยู่ดี ทำไมนะหรอ ลองคิดดูว่าทางนี้เมืองวิถีโอสถมีนักปรุงยาระดับสูงกว่าพวกเขาอยู่แท้ๆ แต่ทำไมถึงมีแค่พวกเขาที่ไม่ได้เป็นผู้สืบทอด นั่นเพราะพวกเขาคืออัจฉริยะที่มีศักยภาพพอที่จะบรรลุเป็นนักปรุงยาระดับ3ดาว 4ดาว หรือ5ดาวในอนาคต หากหลิงฮั่นกลายเป็นนักปรุงยาได้ด้วยอายุน้อยกว่า 50,000 ปีจริง นั่นหมายความว่าศักยภาพของเขาจะเหนือยิ่งกว่าผู้สืบทอดคนใดทั้งหมด แววตาของผู้สืบทอดทั้ง4ผันผวนไปด้วยจิตสังหารอันรุนแรง แม้แต่ลู่เซียนหมิงก็ไม่มีข้อยกเว้น จิตใจของเขาค่อยๆเริ่มรู้สึกหนักอึ้ง ที่ด้านนอกห้องหลอม เวลา1วันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ส่วนในด้านในห้องหลอมนั้น ระยะเวลาที่หลิงฮั่นใช้หลอมเม็ดยาก็จะใกล้ผ่านไป100วันแล้ว ซึ่งในขณะนั้นเอง มือของเขาก็เริ่มขยับพริ้วไหว การหลอมเม็ดยาของเขาราวกับว่ากลายเป็นการแสดงทักษะอะไรบางอย่าง ตูม เขาผลักฝ่ามือใส่เตาหลอม พร้อมกับโคจรเพลิงก้าวสวรรค์ ส่งผลให้เตาหลอมเกิดการระเบิดขึ้นในทันที ล้มเหลวงั้นหรอ ทุกคนที่กำลังมองดูอย่างเคลิบเคลิ้ม เมื่อเห็นว่าเตาหลอมเกิดการระเบิด ก็รู้สึกผิดหวังในทันที แต่ก็ช่างมันเถอะ หากสามารถควบคุมเตาหลอมไม่ให้ระเบิดได้เป็นเวลานานขนาดนี้แล้วก็ การที่หลิงฮั่นจะกลายเป็นนักปรุงยาระดับ1ดาวได้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น การที่สามารถเป็นนักปรุงยาระดับ1ดาวได้ทั้งๆที่อายุน้อยขนาดนี้ แถมยังเป็นสุดยอดอัจฉริยะในศาสตร์วรยุทธ์อีกด้วย มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าหลิงฮั่นคือดาวดวงใหม่อันเจิดจรัสที่ควรค่าแก่การทุ่มเทอำนาจทั้งหมด เพื่อให้เขามาอยู่ในตระกูล ลูเซียนหมิงและผู้สืบทอดอีก3คนถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ถึงอย่างนั้นความหวาดระแวงของพวกเขากลับทะยานสูงขึ้นไปอีกหลายร้อยเท่า พวกเขาต้องรีบกำจัดหลิงฮั่นให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้น ตราบใดที่อีกฝ่ายบรรลุเป็นนักปรุงยา1ดาวได้สำเร็จ ผลกระทบที่ตามมาจะหนักหนาสาหัสเกินจะแก้ไหว เพียงแต่หลังจากเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง สีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไป ถึงแม้เตาหลอมจะระเบิดแล้ว แต่เม็ดยา3เม็ดกลับลอยล่องอยู่บนเพดานห้องหลอม ราวกับว่าต้องการจะหนี เขา หลอมเม็ดยาสำเร็จ ทุกคนต่างตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้น ใบหน้าของพวกลูเซียนหมิงทั้ง4คนกลับกลายมาเป็นบูดบึ้ง หลิงฮั่นคว้ามือไปยังเม็ดยาทั้ง3ก่อนจะระเบิดประตูออกมา และส่งมอบเม็ดยาให้กับนักปรุงยา เชิญตรวจสอบได้พรึบ เหล่านักปรุงยามากมาย แห่กันมาเข้าล้อมวงทันที เหลือเชื่อ ไม่ใช่แค่ล้อมได้สำเร็จ แต่คุณภาพของเม็ดยายังอยู่ในขั้นกลางอีกด้วย รุ่นเยาว์เจ้าเป็นอัจฉริยะในศาสตร์วรยุทธ์จริงๆหรอ ขนาดข้าบรรลุเป็นนักปรุงยาระดับหนึ่งมากกว่า 7,000 ล้านปีแล้ว ยังไม่สามารถหลอมเม็ดยาขั้นกลางได้สำเร็จ เหล่านักปรุงยามากมายอุทานออกมาด้วยความตกตะลึง ไม่ใช่แค่นักปรุงยาหน้าใหม่ผู้นี้จะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุด แต่เม็ดยาที่เขาหลอมนั้นยังเป็นเม็ดยาขั้นกลางอีกด้วย เจ้าคือหลิงฮั่นเหรอ ทันใดนั้นเองผู้ช่วยนักปรุงยาผู้หนึ่งก็ก้าวเดินเข้ามา ถึงแม้รูปลักษณ์ของอีกฝ่ายจะอยู่ในช่วงอายุ 15-16 ปี แต่ดูจากพลังชีวิตแล้ว อายุที่แท้จริงก็คงอยู่ในช่วง100 ล้านปีเป็นอย่างน้อย เมื่อคนผู้นี้เดินเข้ามา ผู้คนที่มุงกันอยู่ต่างเผยสีหน้าหวาดผวา แม้แต่เหล่านักปรุงยาเองก็ต้องล่าถอย ยอมเปิดทางให้กับอีกฝ่าย สิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวไม่ใช่ผู้ช่วยนักปรุงยาผู้นี้ แต่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเขาต่างหาก คนผู้นี้คือตัวแทนของปรมาจารย์นักปรุงยาจื่อเฉิง